แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะวันนี้นะครับมาอยู่หน้างานช่างพรนะครับช่างพร
ครับ
นี่นะครับพี่
สวัสดีครับ
พี่พรนะครับหายหน้าไปนานเลยนะครับ
ใช่ครับ
หายไปไหนมา
ก็เข้าไรอ้อย
เอาละนะครับก็ช่าง
เข้าไรอ้อยมั่งไม่สบายมั่งครับ
พี่พรเนี่ยอยู่กำแพงเพชร
ใช่ครับ
รับงานเฉพาะกำแพงเพชรนะ
แล้วก็ทางเพชรครับ
อ่าบางคนถามว่าช่างพรเนี่ยรับงานที่อื่นหรือเปล่าไปไม่ได้
ไปไม่ได้
เรื่องอะไรลูกอ่อน
ใช่
ลูกอ่อน <laughs> นะครับวันนี้มาดูนะครับว่าเอ่อพี่พรจริงๆทาสีด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับทำฝ้า
ทาสี นี่พี่นุ้ยดูพี่พร
ครับ
มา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 ดูงานสิ ทำไมอาการมันเป็นยังไงถึงขยับ
ก็ ช่างเขาตั้งไว้ไม่ได้ครับเพราะว่าตั้งไว้แล้ว
เขาตั้งไว้ อ่าผมเห็นขอบขอบถึงนี่เลยนะ
ทีนี้ ใช่ครับขอบถึงนี่เลยเนี่ยรอยน็อตเพราะว่าเขาหารเขาอยู่กลางห้องเลยครับ
ส้วมมันนะ
ใช่ครับ
ชักโครกเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อยู่กลางห้องน้ำก็ดีนะพี่
กลางห้องเลย มันก็ดี
มันเป็นยังไงถึงขยับให้เขา
ก็เจ้าของบ้านก็ไม่เอาเจ้าของบ้านก็อยากให้ขยับ
เออมันติดตานะครับก็บอกช่างพร
ก็เลยขยับ ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาบน้ำไม่ได้ด้วยติดชักโครก
ชักโครกอยู่นี่นะ
ใช่ครับ
จริงๆถ้าอยู่กันสองคนเนี่ยอีกคนถ่ายอีกคนอาบน้ำสบายเลย
สบายเลย
แต่ถ้าจะติดชักโครกก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
นะครับถ่ายไม่ได้นะครับก็เรื่องของเรื่องพี่พรก็มาขยับให้พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆให้หน่อยนะครับหลังตรงนี้มาได้หรือเปล่ามาดูดิ
ได้
นะครับ ก็หลังตรงนี้นะครับก็สนิทเลยนะครับ
ติดเลย
อ่า ก็คือแบบนี้นะครับงานที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถึงจะสวยงามนะครับอันนี้สุขภัณฑ์เขาติดหรือว่าพี่พรติด
เขาติดไปอีกแล้ว
เขาเขาทำไว้เสร็จแล้วพี่พรมาทาสีเฉย
ทำให้เสร็จแล้ว ทาสีติด
นะครับ
ทาสีก็ติดโถแล้วก็ต่อน้ำให้เขาครับ
อ๋อต่อน้ำก็คือเราทำทานเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเอาที่เอาที่เขาทำไม่เรียบร้อย
ใช่ครับ
สรุปว่ามาเก็บงานนะครับ ก็นี่นะครับถือว่า งานพี่พรนะครับก็ติดบานด้วยนะ
ใช่ครับ
ติดบานด้วย
ติดบานด้วย
นะครับบานแบบนี้นะพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนี้หน่อยนะครับงานเป็นบานทาสีพร้อมนะครับก็อยู่ที่มือพี่พรแล้วกันนะครับก็อันนี้นะขอปิดหน่อยขอปิดหน่อยเข้าหรือไม่เข้านะครับนี่
จับบานมันจะโค้งหน่อยดึงแรงๆหน่อย
อ่า นี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นงานโชว์ด้วยนะพี่พรนะ
ใช่ครับ
มีร่องด้วยนะเนี่ย
ครับ
นะครับก็ไม่ได้กันยุงนะ
ไม่ได้กันยุง
โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับพี่นุ้ยขอดูข้างนอกหน่อยนะครับ ตัว ตัวหม้อ ตัวหม้อตัวนี้นะครับพี่พรติด
เขาติดไว้เองแล้ว
เขาติดไว้แล้วโอเคนะครับก็พี่พรกำลังจะติดข้างบนนะครับติดด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็อันนี้นะครับก็เรียกว่างานต่อเติมนะครับพี่พรก็รับอยู่
รับครับ
เป็นช่างที่อื่นเขาไม่รับนะพี่นะ
ครับ
พี่พรรับ
รับ
รับรับประมาณว่ารับจบ
รับจบเลย
นี่นะครับผมก็ช่างพรแหละอ่ะตอนนี้ก็ฝากเบอร์โทรให้หน่อยพี่
เบอร์โทรศูนย์แปดสี่สองหกสี่สองเก้าเจ็ดครับ
นี่นะครับผมงานแบบนี้นะครับเอ่อพี่พรนะครับไม่ได้เกี่ยงเลยนะพี่นะ
ไม่ครับ
รับหมด
รับหมด
ถ้าอยู่กำแพงเพชรนะ
ครับ
พอไปที่อื่นไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้
โอเคนะครับชอบคลิปดีๆแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ